นาฬิกา Cartier ในรุ่น Cartier Santos ในรหัส Reference WSSA 0064 นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาติดฟิล์มกันรอยกับ Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งเป็นบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ นาฬิกา Cartier Santos รุ่นนี้นะครับ ถูกเปิดตัวในปี 2024 นี้เองนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับ ที่มีหน้าปัดเป็นสีน้ำตาลทูโทนนะครับ ไล่เฉดสีจากสว่างไปมืดขอบนะครับ ซึ่งเรือนนี้ลูกค้ายังไม่เคยใส่เลยนะครับ เป็นนาฬิกาที่ใหม่มากสภาพ 100% เลยนะครับ แต่เมื่อต้องการใส่นะครับ เราก็จะต้องระวังเรื่องการเกิดรอยนะครับ เพราะฉะนั้นการติดฟิล์มนั้นย่อมจำเป็นกว่านะครับ ที่จะปกป้องนาฬิกาของท่านนะครับ ไม่ให้เกิดริ้วรอยกับนาฬิกานะครับ แล้วก็การที่จะมาติดฟิล์มกับทาง Modify Watch Company Limited นั้นมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ฟิล์มนั้นมีขนาดบางนะครับ แล้วก็ใสทำให้แทบจะดูไม่ออกเลยนะครับ ว่านาฬิกานั้นผ่านการติดฟิล์มกันรอยมานะครับ นาฬิกาจะสวยเหมือนใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีฟิล์มของ Modify Watch Company Limited นะครับ เป็นระบบ Protection Film ที่คืนรูปตัวเองได้นะครับ เมื่อเกิดริ้วรอยขีดข่วนบนตัวฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มชนิดที่ซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ เป็นฟิล์มชนิดพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีความบางทำให้การติดฟิล์มกันรอยนั้นมองไม่ออกเลยนะครับ ว่าท่านได้มาติดฟิล์มกันรอยนาฬิกามานะครับ นอกจากนั้นนะครับ ทาง Modify Watch Company Limited นั้นยังรับประกันการติดฟิล์มให้กับท่านด้วยนะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ หากฟิล์มลอกล่อนหรือว่าฟิล์มเป็นฟองอากาศอยู่ใต้ฟิล์มนะครับ สามารถ custom ติดใหม่ได้เลยนะครับ หรือว่าหากฟิล์มเกิดอาการคราบเหลืองนะครับ ก็สามารถเคลมติดใหม่ได้เลยในระยะเวลา 1 ปีนะครับ การติดฟิล์มกันรอยนั้นมี 2 รูปแบบนะครับ ทางเทคนิคช่างจะใช้ 2 รูปแบบคือการติดแบบแห้งกับติดแบบน้ำนะครับ จะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าชิ้นส่วนนั้นมีขนาดใหญ่นะครับ เราจะติดแบบน้ำนะครับ เพื่อให้ฟิล์มนั้นคืนรูปตัวได้ไปพร้อมกับตัวเรือนของนาฬิกา อย่างเช่น Cartier Santos เรือนนี้นั้นมีตัวเรือนที่โค้งมนนะครับ แล้วก็มีจุดที่ curve ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วฟิล์มมาเป็นแบบ one piece ในด้านข้างในจุดนี้นะครับ คือชิ้นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการติดฟิล์มนั้นควรจะติดด้วยน้ำจะดีกว่านะครับ ส่วนบางจุดที่เป็นเล็กๆตรงนี้นะครับ เราจะไม่ใช้น้ำเลยนะครับ แล้วก็เรามีฟิล์มขายด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่ต้องการจะไปติดเองนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ oris.com นะครับ แต่ถ้าแนะนำว่านาฬิกาที่ติดยากเช่น Cartier Santos ในรุ่นนี้หรือนาฬิกา High End นะครับ ถ้าไม่ถนัดในเรื่องการติดฟิล์มแนะนำว่าให้ติดโดยช่างผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ เราจะมีบริการขึ้นแบบ 3D Template ด้วยนะครับ ขึ้นแบบ 3D Template คืออะไรนะครับ นาฬิกาบางรุ่นเป็น Limited นาฬิกาบางรุ่นเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยนิยมในการที่จะมาติดฟิล์มกันรอยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางรุ่นนั้นอาจจะไม่มี ฟิล์ม template ในรุ่นนั้นนะครับ เราจึงได้ทำการขึ้นแบบ 3D Template นั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าฟิล์มจะมีขนาดเป๊ะเท่าตัวเรือนทุกจุดทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราขึ้นแบบ 3D Template นะครับ เราก็จะได้ template ในรุ่นนั้นๆรองรับเมื่อมีลูกค้ามาติดฟิล์มในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็การติดฟิล์มโดยผู้เชี่ยวชาญจาก Modify Watch Company Limited นั้นนะครับ งานจะออกมาเนี้ยบทุกจุดเลยนะครับ เพราะเราติดด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ จะไร้ฟองอากาศนะครับ นาฬิกาจะมองไม่ออกเลยนะครับ ว่านาฬิกาของท่านนั้นติดฟิล์มมานะครับ เพราะว่าเราใส่ใจในรายละเอียดทุกจุดนะครับ แล้วก็นี่คือผลงานนะครับ เมื่อติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดว่านาฬิกานั้นมองแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าติดฟิล์มกันรอยมานะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการติดฟิล์มกันรอยจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับ เราจะมีคลิปบริการติดฟิล์มกันรอยอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมกับคลิป service นาฬิกานะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ